สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีไม้มงคล ชนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ที่ คนโสด ต้องสุขสมหวังอย่างแน่นอนถ้าปลูก ต้นไม้ชนิดนี้ แล้วก็คนค้าขาย ก็ต้องร่ำรวยครับท่านผู้ชมต้องหา มาปลูกไว้ ในธุรกิจในร้านค้าของท่านให้จงได้ เขาชื่อว่า ต้นเสน่ห์จันทร์ขาว ซึ่งเสน่ห์จันทร์ขาว จะเป็น ต้นไม้ตระกูลบอนครับท่านผู้ชม มีใบคล้ายรูปหัวใจ ลักษณะเป็น เหมือนใบโพธิ์ครับต้นลำต้นสีขาว แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยครับท่านผู้ชม เชื่อว่าครับท่านผู้ชม ถ้า ใครได้ปลูก ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วจะทำให้ คนรักคนหลง มีเมตตามหานิยม ทำให้ผู้ปลูกนั้น มีแต่คนรักใคร่ปรองดอง คนที่เป็นโสดคนที่ไม่มีคู่ คนที่ มีอุปสรรคเกี่ยวกับการมีคู่ก็จะได้มีคู่ครับท่านผู้ชม อันนี้ ดูไว้ใช่ว่านะครับโบราณ เขาพิสูจน์มาแล้วนะครับแล้วก็ เอามาปลูกกันตั้งแต่ช้านานครับท่านผู้ชม แล้วยังปลูกแล้วยังเพิ่มเสน่ห์ให้ ที่ทำงานของท่านนะครับ ดูดีแล้วก็มีคนน่าคบหานั่นเองครับท่านผู้ชม และคนค้าคนขายครับท่านผู้ชมคนที่ทำธุรกิจเนาะ มีต้นนี้ก็ ทำให้การค้าขายราบรื่นนะครับเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยนั่นเองสำหรับต้นนี้ก็ ช่วย ทั้งด้าน เป็นเมตตามหานิยมทำให้ ลูกค้าที่เห็น แล้วลูกค้าก็เดินเข้าร้าน ทำให้ธุรกิจของท่าน ร่ำรวยค้าขายดีนั่นเอง ซึ่ง ต้นไม้ชนิดนี้ครับท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้มงคลที่ มีราคาแพงด้วย ท่านใดที่ จะทำไม้ประดับไม้มงคลครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกต้นไม้หนึ่งที่จะทำให้ การทำต้นไม้หรือว่าเลี้ยงต้นไม้ขาย ได้มาเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว เนื่องจากเสน่ห์จันทร์ขาวเป็นต้นไม้ยอดนิยมของคนไทยที่นำมาปลูก เสริมมงคลให้กับชีวิตนั่นเอง เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้ที่ชอบอยู่ในร่มครับท่านผู้ชมแสงลำไรนิดๆนะครับ อันนี้ปลูกง่ายง่ายเลี้ยงง่าย วิธีปลูกจะเป็นยังไงเขาชอบยังไงเรามาดูกันครับท่านผู้ชม การปลูกก็ใช้ดินที่มีส่วนผสมของใบก้ามปู แล้วก็มะพร้าวสับครับท่านผู้ชม เอามาผสมปลูกเข้าด้วยกันเนาะ แล้วก็รดน้ำสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งเท่านั้น เนื่องจากเสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้อวบน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หรือวิธีง่ายๆครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตดูว่าเอามือจิ้มลงไปว่าเขามีความชื้นอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็รดน้ำได้นะครับ ดูแลไม่ยาก แล้วก็เพิ่มมงคลชีวิตให้กับตัวท่านเองนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้มงคลต้นหนึ่งที่นายรักต้นไม้นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ